ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมมา ชม พระสมเด็จทรงไก่นะครับ เนื้อดินของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งช่วงหนึ่งนั้นราคาพระสมเด็จทรงไก่นะครับ ก็พุ่งไป อยู่ที่หลัก พันปลายนะครับ จนถึงหลักแสนนะครับ ในคลิปนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเผานะครับ เนื้อดินเผาลักษณะองค์พระก็จะมีความ คมชัดมากนะครับ ขออภัยครับ ลักษณะพระก็จะมีความคม นะครับ คมเป็นแท่งเลยเห็นไหมครับ เลขยันนะครับ สีด้านเป็นแท่งเลย แล้วก็ด้านล่างนะครับ ลูกไก่นี่ กับฐานบัวขององค์พระนะครับ จะมีความคมมาก นะครับ องค์พระด้านล่างนะครับ จะอุดผงพุทธขออภัยครับ จะอุดตะกรุดทองคำนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เป็นตะกรุดทองคำอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มี มวลสารนะครับ ที่พระอาจารย์ท่านได้ ทำมานะครับ เราเอามายัดนะครับ ท่านเอา มายัด อุดนะครับ เป็น ผงมวลสารที่ ท่านได้สะสมมานะครับ นี่นะครับ ต้องขอบอกนะครับว่า พระเครื่องของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ ท่านสร้างตาม แบบ ตำรับโบราณนะครับ ที่ท่านได้ เรียนมานะครับ เพราะฉะนั้นพระแต่ละองค์นะครับ ท่านก็จะมี ความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพราะว่าท่านสร้างแบบ ด้วย แบบโบราณนะครับ แบบวิธีแบบ มวลสารนะครับ แล้วก็ การหามวลสารการอันนี้ของท่านนี่ท่านผู้ชมลองเข้าไป หาดูนะครับ ตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ท่านก็จะ เคยพูดไว้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับว่า พระแต่ละองค์ที่ท่านสร้างแต่ละรุ่นที่ท่านสร้างนั้นนะครับ มวลสารแต่ละอย่างนะครับ ก็คือสุดยอดทั้งนั้นนะครับ แล้วก็พุทธคุณนะครับ ก็สุดยอดเลยนะครับ พระอาจารย์ท่านเป็นพระที่ มีความเมตตานะครับ กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ พระสมเด็จทรงไก่นะครับ มีด้านข้างนะครับ จะเป็น ตัวหนังสือ คำย่อว่าวทบก็คือวัดท่าสะแบง แล้วก็จะมีเลขนะครับ เลขโค้ดพระกำกับไว้นะครับ นี่นะครับ การมีเลขโค้ดพระกำกับนะครับ บางท่านอาจจะ รู้แล้วนะครับ ว่าทำไมเขาถึงตีโค้ดพระไว้ บางท่านก็จะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้คำตอบนะครับว่าทำไมเขาถึง พระสมัยใหม่ๆทำไมเขาถึงตอบ เลขโค้ดพระไว้นะครับ ก็คือ การ คนที่จะนำพระ ไปปลอมนะครับ แล้วก็ ไปต่อโค้ดนะครับถ้าสมมุติว่าเลขโค้ดของผมเป็นเลข111นะครับสมมุตินะครับเป็นเลข111ผมได้พระแท้มาเป็นเลข111นะครับสมมุติได้ จาก รับมาจากพระอาจารย์หรือว่ารับมาจากลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับก็จะได้มาแล้วก็ มีการเช่าไปนะครับมีการปล่อยให้อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเลข111นะครับเหมือนกันเพราะพระผมนะครับสมมุตินะครับสมมุติ แล้ว มี คนอื่นนะครับไม่รู้ ว่าที่ไหนแต่ว่าใช้เลขโค้ดนะครับแบบผมนะครับแต่ไม่ใช่องค์ที่ผมได้นะครับแต่เป็น พระ รุ่นเดียวกันแล้วก็ เป็นพระปลอมมานะครับแล้วก็ใช้เลขนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขก็จะ สำคัญกับราคาของพระนะครับสมัยนี้เขาจะมีการ ดูความสวยงามของพระดูเลขว่าเลขสวยไหมเลขอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนที่ ชอบนะครับส่วนตัวของแต่ละคนที่ชอบ บางคนก็จะเล่นเลขด้วยนะครับเล่นเลขโค้ดด้วยนะครับก็ถือว่าเลขสวยก็เป็นสิริมงคลนะครับความเชื่อกันนะครับ สมมุติว่า กลับมาเข้าเรื่องครับสมมุติว่า พระองค์นี้นะครับผมมีพระแท้แล้วก็ปล่อยให้อีกคนนึงไปนะครับเป็นเลขโค้ดสมมุติว่าเป็นเลขตองหนึ่งนะครับแล้วก็มี เลขตองหนึ่งมาลงเปิดในกลุ่มนะครับโดยที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับเป็นเลขตองหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าพระนี้ เป็นพระที่ สององค์นะครับซ้อนกันก็คือปกตินี่เลขโค้ดจะมีแค่สมมุติว่าเลขหนึ่งตัวเดียวก็จะมีรุ่นนั้นก็จะมีแค่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ จะมีองค์เดียวแล้วก็ไล่มา1 2 3 4 5จนว่าถึง สมมุติว่าสร้าง 1,000 องค์อย่างนี้นะครับ ก็จะถึงเลขแค่ 1,000 นะครับ 1,000 เท่านั้นนะครับ สมมติว่าสร้าง 5,000 องค์ก็จะถึงเลข 5,000 สมมุตินะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมเข้าใจมานะครับที่ผมเข้าใจมานะครับแล้วก็ถ้ามีเลขที่ สมมติว่าเลขชนกันนะครับเลขก็คือเป็นการปลอมแปลงแล้วนะครับ ก็เคยเห็นแบบนี้อยู่นะครับก็คือเลขนี้บางที คนที่เอามาขายอาจจะไปเอาก๊อปภาพนะครับถ้าเราไม่ได้สลักชื่อเขียนชื่อกำกับไว้ ในภาพพระที่เราลงนะครับ บางคนเขาก็จะพวกที่มิจฉาชีพก็จะเอาภาพพระนั้นมาปลอมขายนะครับมาเอาภาพไปลงขายนะครับเป็นการตัดต่อนะครับ นี่นะครับก็คือ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือทำไม พระทุกวันนี้เหรียญทุกวันนี้ทำไมเขาต้อง มีเลขโค้ดกำกับนะครับก็คือกันนะครับกันการ ปลอมแปลงพระนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ